วันนี้จะกิน ผัด ก็พริกกบนะคะ ไม่ทำเป็นตัวทำเป็นชิ้นทอดแล้วก็จะทำพริกราดนะคะ อร่อยนะคะแบบนี้ อ่าแล้วก็จะทอด เป็นตัวด้วยไว้กิน พวกนี้จะราด นะคะเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปเด้อ โอเค วันนี้จะทำน้ำพริก ราด กบนะคะ ไฟแรงไปหนูจ๋าไฟแรงไป นี่ไม่ใช่แม่ปั่งทำนะ หลานสาวทำค่ะ เออ ตายแล้วกู ใส่น้ำลงไป พอ ตายแล้วกู อืม อ้าว เสน่ห์ป้ายจะว่าผัวรักเมียจนตาย เสน่ห์ในกายผัวรักจนแก่ ถ้าใครอยากรู้ฟังดูให้แน่เสน่ห์ที่แท้ นั้นคืออะไร นี่แม่ปังหัดให้หลานทำกับข้าว ให้อยู่กับเย้าและให้เฝ้ากับเรือน อย่าใส่อย่าไปเนี่ยมันจะอร่อยเกินควร ร้องเพลงให้ม่วน ฟังหลานสาวทำอาหารให้กิน อ้าว อ้าวใส่ผงปรุงรสลงไป เออไม่ต้องใส่เยอะ นะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำตาลปี๊บ ใส่อีกนิดนึงลูก เด็กมันอยู่ที่เราสอนนะคะ เขาจะทำเป็นไม่เป็นอยู่ที่เราอบรมค่ะ อย่างเย็บปังนี่ดาเนี่ย อย่าใส่เยอะนะลูกมันจะเค็มเออ ดาเนี่ยอ้อยน้ำเหนียวเย็บปัง อ้าว นะคะ กินก่อน ทางนี้ก็กำลังทอดเป็นตัวนะคะนี่เขาเรียกเขียด อีโม่ ทอดเขียดอีโม่นะตัวนี้
เขียนขี้โม้
อืม แกงก็ไม่อร่อยมันต้อง อย่างนี้แหละมันถึงจะอร่อย อ่า ทางนี้แล้วนะอ้าวทีนี้ มันต้องเอาเขียดลงเอากบลงก่อนหนูเอ้ย อืม อ๋อนั่นแหละ การฝึกทำมันต้องฝึกแต่เด็ก โตมาละมันลวงพี่น้องเอ้ยเอาน้ำลงใส่หน่อย เออ ไฟแรงหน่อยเออ นะคะ อ้าวใบมะกรูดลงก่อนใส่ใบมะกรูดก่อนนะคะนั่นแหละ ใส่ให้หมดลูกเสียดายมัน อ่า กะเพราต้นหอม ผักพวกนี้ลงนั่นแหละ วันนี้ทำแค่สองอย่าง นี่ ผัดกบกับ ทอดเขียดก็พอแล้วหอมชื่นใจจังเลย อ่าพอหรือยัง พอแล้วนะ อ่าเสร็จปิดแก๊สลูกปิดแก๊ส เสร็จแล้วค่ะ ค่อยๆอันนี้ลงมาเลยลูกเออ น่าทานไหมคะนี่คือหลานสาวทำนะคะ อ่า ผัดแบบทอดนะคะ นี่ค่ะ มาเด้อกินข้าววันนี้เป็นมื้อที่อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่หลานสาวทำนะคะทอดแล้วก็ มาผัดใส่กับพริกนะคะ อันนี้ดิ่งพสุธานะคะนี่ดิ่งพสุธาค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆแจ่วมะนาวเฉยๆนะคะ แซ่บอย่าบอกใครนะคะ มาเด้อใครจะมากินข้าวกับแม่ปั่งมาเด้อมาเด้อ อ่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ปั่งเด้อจ้า ของหากินเองได้ตามบ้านเรานะคะ อ่า นี่ดิ่งพสุธาคือทอด อ่าโอเคค่ะ แม่ปั่งไปก็เด้อสิกินข้าวบัดนี้บ๊ายบาย